วันนี้เรามีเมนูง่ายๆมาฝากนะคะ ต้มยำหัวปีใส่ไก่ค่ะ เราจะเตรียมเครื่องไว้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่ตะไคร้ ใส่หอมแดงค่ะ ใส่ข่านะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ นี่ใช้เกลือแกงนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็ใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ มะขามเปียกนี่จะช่วยทำให้หัวปีไม่ดำด้วยนะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ เคี่ยวจนกว่าจะสุกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้ไก่ยุ่ยดีค่ะ จากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ทิ้งไว้เดือดสักพักเราก็ใส่หัวปีลงไปนะคะ เราไม่ต้องกลัวว่าจะดำนะคะ เพราะว่าเราใส่มะขามเปียกลงไปแล้วด้วยค่ะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะยุ่ยนะคะ หัวปีนี้คนโบราณนิยมเอามาประกอบอาหารทำให้คนท้องรับประทานจะได้มีน้ำนมให้ลูกนะคะ คนสมัยก่อนนะคะ ก็จะได้คุณค่าคุณประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ไงเสร็จแล้วค่ะ น่ารับประทานไหมคะ เพื่อนๆเอาไปลองทำกันดูค่ะ